ยังไม่ต้องถอดไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยถอด วันนี้อ่ะนั่งกัน ถ่ายได้ถ่ายได้ไม่เป็นไรแต่เวลาอาตมาจับ สีกากอบนี่ห้ามถ่ายจะไปดังนะแต่เพราะว่าเราจะเอาหุ่นแค่ผู้ชายนะเพราะว่าถ้าจับผู้หญิงเดี๋ยวเกิดถ่ายรูปลงไปเดี๋ยว ดัง อ่ะพร้อมหรือยัง หายใจลึกๆโอมกันหนึ่งครั้ง อย่าบังกล้องกันก็แล้วกันนะกล้องอยู่ตรงไหนแล้วเหลียวดูหน่อยนะ เพราะว่าถ้าบังกันเดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวอาตมาตอนนี้คนไม่เยอะหรอกนะไม่เป็นไรได้อยู่นะ จะขยับ มานั่งดูยืนดูก็ได้เอาว่าสะดวกมากนะเพราะว่าเตียงมันอยู่สูงอยู่ หายใจลึกๆโอมกันหนึ่งครั้ง โอ ไม่ต้องใช้ไม้นะคนไม่เยอะพอดีไม้ลอยประมาณไม้อะไรนะ ไม้ติดหูอาตมาพังไปหมดเลย ต้องไปหาซื้อใหม่ สองสามอันพังหมด อันนี้ก็จะซ่อม อันดับแรกนะท่าแรกเราก็จะ เช็คส้นเท้านะเช็คส้นเท้าว่าดูว่าสั้นยาวหรือเปล่า เหยียดเลยยาวๆเห็นไหมเราเห็นไหมเท้าข้างไหนยาวนะข้างขวาจะยาว ข้างซ้ายจะสั้นเห็นไหม ท่าที่หนึ่งจะประมาณนี้ท่าที่สองก็แตะข้างไป แตะข้างไป ก็เหมือนกันนะ ข้างขวายาวถ้ายังเห็นไม่ชัดก็ยกขึ้นสูงๆหน่อย ยกขึ้นสูงๆย่อเข่าลงมา แล้วจับที่ข้อเท้าเขย่าเขย่า เก่งไหมเก่งหน่อยจับตรงนี้เลย อันนี้จะมีคาถาก็จับที่เขาเลย อุชู อุชูอุชูเรียบร้อย สามท่า ต่อไปเราก็จะมาเช็คอะไรนะกระดูกสันหลัง เช็คกระดูกสันหลังก็เท้าซ้ายไปข้างหน้าเท้าขวา เหยียดตรงๆนะตรงกันเอียง แล้วก็เราใช้มือ อะไรนะพุทโธวิสลีสองนิ้ว อันนี้แตะไปตรงหัวเข่าไม่ใช่หัวเข่าท้ายทอยอันนี้ก็ลูบลงมา ทำให้มันเท่าๆกันหน่อย อันนี้ดี แต่ช่วงบนมันจะเละๆ มวนมันจะอันนี้ ดูว่าตอนนี้กระดูก กำลังขอเข้ามาอยู่ หาเจอไหม ถุงสีแดงๆอ่ะ
บ้านแดงก็ไม่เห็นครับไม่มีเลย
ไม่มีอ่ะอยู่ในรถไหม ไม่เป็นไรเอาถอดเสื้อ
โครงกระดูกนะคะ
แล้วเสื้อกั๊กอ่ะเสื้อวินมอเตอร์ไซค์อ่ะเสื้อสีเหลืองอ่ะเดี๋ยวเอาไปด้วย
เสื้อวินอยู่นี่ค่ะ
อยู่นู่นครับอยู่นู่น เสื้อวินอยู่นู่น
อยู่นู่นนะเปิดหรือยังอะ เนี่ยกระเป๋าอยู่นี่มาอยู่นู่น
หรือว่าอยู่ในบ้านดินเก็บไว้ในบ้านดินหรือเปล่า กระดูกที่จริงพวกเราก็เป็นอะไรนะเป็นหมอแพทย์แผนไทยเป็นหมอเยอะมาแล้วนะอาตมาก็จะไม่ได้แนะนำยาวมากก็เอาสั้นๆกระดูกเราจะแบ่งเป็น
ไอ้
กระดูกเราโฟกัสจะเน้นเรื่อง กระดูกสันหลังพอดีกำลังเขากำลังหากระดูกสันหลังมันจะแบ่งเป็น3ส่วนนะส่วนคอส่วนอกส่วนเอวคอนี่มีกี่ข้อนะ7ข้ออกกี่ข้อ12เอวมีกี่ข้อ5แล้วก้นกบอ่ะ5ก้นกบนี่ถ้าเป็นเด็กยังไม่เจริญเติบโตบริบูรณ์เนี่ยมี5ชิ้นนะแต่พอมันโตไปปุ๊บหลังอายุ25 28ไปปุ๊บมันก็จะ สนิทกันกลายเป็นชิ้นเดียวเลยก้นกบนะโอเคเรามาดู ข้อที่นูนๆที่สุดเวลาเราก้มน่ะมันจะขยับมันจะเลื่อนด้วยมันอันนี้นะข้อนี้ก็ประมาณทีที่ข้อที่1 ที่1แล้วก็ตรงข้างหลังนะ นี่อะไรขอไหล่นะ ขอไหล่อันนี้ก็ประมาณทีที่17นะระหว่าง7กับ1ครึ่งกลางนี่ก็เป็น4นะได้ครึ่งกลางนะแล้วก็1ลงมาก็เป็นเท่าไหร่2 4ขึ้นไปก็เป็นเท่าไหร่3 4ลงมาก็เป็นเท่าไหร่5 7ขึ้นไปเป็นเท่าไหร่6 7ข้อเราหาเจอแล้วง่ายๆกระดูกเนี่ยอันนี้ข้อที่7นี้ข้อที่1ข้อที่4แล้วก็นับขึ้นนับลงไล่ขึ้นไล่ลง ต่อไป ข้อศอกนะข้อศอกเราจะยาวตรงนี้ประมาณอันนี้เป็น T12 T12 ตรงนี้ก็ประมาณ T9 7ลงมาก็เป็นเท่าไหร่8 9ลงมาเป็นเท่าไหร่10 12ขึ้นไปเป็นเท่าไหร่11กระดูกช่องอก12ข้อประมาณนี้แต่แล้วแต่ศอกยาวศอกสั้นศอกแล้วก็ตัวกระดูกสันหลังยาวขี้เกียจสันหลังยาวก็มันก็มือจะยาวแบบนี้ นะต่อไป เนี่ยนะเข็มขัดเมื่อกี้เขาถอดเข็มขัดไปแล้วนะถ้าเราใส่เข็มขัดปุ๊บเนี่ยเราก็จะอยู่เนินอะไรนะเนินอะไรเนี่ยนี่กระดูกอะไรกระดูกสะโพกนะกระดูกสะโพกอันนี้ก็จะเป็น L ที่4 L ที่4 L ที่4นี่จะอยู่ประมาณตรงนี้พอดีเลย L4 L4 ลงมาก็เป็น L5 นะ L5 ขึ้นไปก็เป็น L เท่าไหร่ L3 12ลงมาก็ L1 3ลงมา L2 ก็แค่นี้นะ L4 นี่ภาษาจีนว่านิ่งเหมือน นิ่งเหมือน นิ่งแปล มิ่งหรือว่าชีวิตเหมือนกับประตูชีวิตนะ ประตูเนี่ยตัวทำไมถึงเรียกประตูชีวิตเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสะดือด้านหลังก็เป็นเนี่ยจุดมิ่งเหมือน จุดมิ่งเหมือนคนส่วนมากเนี่ยกระดูกทับเส้นปวดหลังปวดเอวแล้วมีปัญหาเนี่ยส่วนมากจะเนี่ย L4 L5 เนี่ย บางที L3 L4 สามข้อเนี่ยเราจับได้แค่พวกชาขาชาเท้าหรืออะไรพวกนี้ได้ดีแล้วเสื่อมระบบสตรีระบบ เสื่อมสมรรถภาพหรือว่าอะไรพวกนี้ จับไปปุ๊บโอ้โหคืนนี้มีแรงเลยหรือว่าอะไรเนี่ยขันไม่เขานกเขาไม่เขาขันไม่อะไรนะนกเขาขันหมดเลยอะไรเนี่ย จับปุ๊บว่าเอ๊ะทำไมมาหาหมอคืนนี้อะไรเนี่ยอันนี้จุดมิ่งเหมือนนะจุดนี้เป็นจุดเป็นจุดไตจุดอะไรจุดใหญ่เหมือนกันนะจุดมิ่งเหมือนสำคัญมากๆส่วนมากคนที่ว่าอ๋อไม่มีเร็วไม่มีแรงหรือว่าขาแข้งขาอ่อนขาอ่อนอะไรอ่อนอันนี้ จุดมิ่งเหมือนสำคัญอ้าวใครเก็บภาพไว้หน่อยแล้วก็จะได้แชร์ในกลุ่ม เดี๋ยวไปหาคุณอะไรนะคุณหยกในทำกลุ่มไปเอานวดรหัสชีวิตรวมกันเลยในรอบนี้ไม่เยอะนะเพราะว่าคนอยู่ในรหัสชีวิตก็ ถ่ายแล้วก็เดี๋ยวใส่ในกลุ่มเลย ไม่ต้องเอาเยอะขอแอลกอฮอล์มาสักเช็ดหน่อย เป็นแอลกอฮอล์มาหน่อย เช็ดหน่อย เสร็จหรือยัง เช็ด อยู่ตรงนี้ อันนี้เราพักที่หงสวัสดีเหมือนกันหรือเปล่าไม่ใช่ พักดีแหละ เราพักอยู่นี่นะไม่ได้ใช่ นี่ก็พัก แล้วลูกชายเป็นไงบ้างดีขึ้นไหมดีขึ้นนะ ตรงขึ้น ไม่ปวดแล้วใช่ไหม น่าจะเอาลูกชายมาเรียนด้วย จะเรียน ไม่เรียนเองเลยโอ้โหทำงานเรียนทั้งนี้ตรงนี้ นี่ถ้าได้เป่าด้วยนี่โหสุดยอดเลย ไม่
อยู่ด้านหลัง
เรียนได้หน่อย
นี่
ครับ เฮรัญญิกมูลนิธิเพื่อเสร็จ
แม่เรารถดินนะครับ ย้ายมาที่นี่ แล้ว
ย้ายเสร็จแล้วที่ดินโอนอะไรมามันจะได้
ตอนนี้ รอเองครับ
โอเคเมื่อกี้เราเช็คกระดูกแล้วนะ12 ข้อ 7 ข้อ 12 ข้อ 5 ข้อเดี๋ยวถ้านอนหงายนี่เราจะเช็คคอ เสร็จแล้วเราก็เอาถ่ายเช็คกล้ามเนื้อต่อเลยแขนตรงๆไล่ตรง โอ้แสดงว่าใช้ไไม่ค่อยตึงเลยว่า ข้อหนานี่โอเคเลยนะไม่มีปัญหา เมื่อก่อนนี่ขาไม่มีแรงตอนฉีดวัคซีนใหม่ๆนี่ขาอ่อนขาชาลำบาก นี่ก็ขูดมะพร้าว พระมาสี่ลูกตอนนี้พระกำลังจะเข้าโบสถ์ตอนบ่ายนะเลยไม่ได้มาเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมา มันจะมีพระมาเลย ช่วงนี้ในพรรษาพระก็เดินทางลำบาก แต่นี่ตรงๆมันใช้เนินอะไรนะ เนินใต้จีนะเนินสุดเนินเสาเนินอะไรไม่รู้นะ ก็จะขูดมะพร้าว ตอนนี้จะใช้เนินตัวเนินเล็กเนินก้อน โอเค กล้ามเนื้อเขาไม่ตึงไม่แข็งแล้วก็นวดไวครับถ้ามันตึงๆแข็งก็นวดนานหน่อย แล้วก็ใช้ส้นมือ ฝ่ามือเราใช้ทุกส่วนเลยนะใช้ทุกส่วนเลย นวดแป้ง นวดแป้งหอม แล้วก็จับโอม โอม โอม
ตรงนั้น
ถ้าเป็นอาตมาตอนนี้กลับมาจากอเมซอน เมื่อวานมีคนถามอาจารย์อุซึอุซึแปลว่าอะไร อาตมาก็ลืมถามเขามาว่าแปลว่าอะไรอาตมาก็ไม่รู้ภาษาโปรตุเกสนะเวลาเขาจะทำให้เจ๊เขาจะ อุซึอุซึอุซึอาตมาก็เรียนมาก็ปีมาเหมือนกับเถนต่อบาตรเอ้วันนี้บาตรรั่วไม่รั่วไม่ดีบาตรก่อนอาตมาก็เถนต่อบาตรเขาอุซึอุซึ มีนะภิกษุณีอินโดไป เยอรมันเห็นแม่หมอเห็นชาแมนเขา แกเป่าเสร็จแล้วปุ๊บนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเหมือนกับพม่าเราภาษาพม่าเราองค์เข้าเลยองค์ลงผีลงเลยเฮ้ยเฮ้ยอ่อนไปหมดเลยเตรียม เกือบครึ่งวันนะกว่าจะฟื้นอ่ะโอ้ต้องไปขอขมากันขอขมาล้อเล่นไม่ได้นะ มันเหมือนกับอะไรนะฮะ เล่นเลียนแบบไม่ใช่เล่นหรอกเขาก็ว่าเอ๊ะเขาทำอะไรกันเนี่ยเนาะใช่ไหม องค์มาพอดีผีมาพอดีผีมาลงพอดีเลยนะอันนี้ก็ไม่รู้อาตมาก็ที่จริงอาตมาก็ทำไปงั้นๆแต่อาตมาไม่ได้ล้อเล่นนะเราก็ คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะ บางทีถ้าเราไปเรียนพวกญี่ปุ่นมาเลเกะอะไรนะบางทีเขา จับออกไปก็ได้ไม่ต้องมี เหมือนกันเวลาที่อเมซอนมันเขาดีดนิ้วต่อลาเป้ครับ อาตมาบางทียามีในมือแล้วมันดีดไม่ได้นะมันดีดลำบากปกติเขาเป่าเสร็จปุ๊บแล้วก็ดีด ก็เอ๊ะอาตมาก็ยังไม่ถามทำไมต้องดีดเยอะเลยอ๋อที่ไหนได้ไม่เห็นไหมเวลาคนจะบรรลุธรรม เคาะหัวปุ๊บบรรลุธรรมเลยล่ะ อ๋อ แค่มันแค่ ดัชนีแค่นี้ทำไมไปเรื่องมากเลยด้วยมันมีแค่นี้ เนี่ยได้ยินเสียงอ๋อไงบอกว่าไง มันต้องไปถามก่อน หลายข้ออยู่บางคนเนี่ยเห็นอาตมาทำอาตมาทำอะไร โอเคเรียบร้อยแล้วต่อไปคลายเสร็จแล้วกล้ามเนื้ออ่อนต่อไปเรามา ปรับคอละยกศีรษะขึ้นไป แล้วก็เอาไปวาง นอนตรงๆเฉยๆขยับเลื่อนไปให้เอียงให้มันเลยอยู่ แล้วมือเราก็เอาไขว้กันเป็นตัว X เอาเก่งหรือไม่เก่ง1 2 3 1 2 3 เอาเฉียงเฉียงไป 4-5 องศาห้ามมีอะไร 1 2 3 พยายามจะลงเต็มหูให้มันมีช่องว่าง แล้วต่อไปพนมมืออ้าปาก อีกครั้ง สัก3 รอบ 3 รอบ 6อันนี้ก็ได้โอเคต่อไปผีเสื้อ เราก็จะเอามือไขว้กันเป็นตัว X ไขว้กัน แล้วก็หมุนหมุนองศานะหมุนให้ไปตามเข็มนาฬิกา โอเคแล้วให้คนไข้อ้าปากด้วยเพราะว่าไม่อ้าปากเนี่ยบางทีชีพหรือว่าพลังที่เรากั้นใจมันจะตีเข้ามาแบบ มือเราเนี่ยโห ยอกเลยเคล็ดเลยบางทีบางคนก็เคล็ดข้อมือทางดีนะให้เขาอ้าปากเพราะเรากดลงไปไอ้พลังที่มีลมมันก็จะออกในปากถ้าไม่งั้นบางคนถ้าไม่กั้นทางปากไว้เราปิดปุ๊บเนี่ยเราจะว่าปิดแบบนี้นะมันไม่ได้ออกทางปากมันออกทางตูดเลยนะ ทำไมคนถามว่าเอ๊ะที่มันดังนี่เป็นไรกระดูกในข้อในลม กระดูกในข้อมันที่มันมีลม ถ้าดีผีเสื้อเนี่ยถ้าเราทำเยอะๆข้างบนตึงๆเนี่ยก็ต้องระวังนะบางทีข้อมือเราเดี้ยง ส่วนก้นกบแล้วก็มือเรามากบกันแล้วก็กดเลย ประมาณนี้ โอเคต่อไป คออกเอวเราก็มือสับเข้าไป เอามือออกหน้า แล้วก็เหยียดให้ตรงๆเอามือ ฟาดข้างหลังแขนให้ตรงๆแขนให้ตรงๆมือตรงๆแขนตรงๆให้มีช่องลมช่องว่าง เดี๋ยวเราไปดู ตอนนวดแข่งลีลาเนี่ย คุณแอนดี้บอกว่าทุกท่าเนี่ยมันก็มีช่อง อะไรนะช่องล มันจะถึงดูแล้วมันสวยงามอันนี้สวย คนนี้นี่ประกวดมาได้แชมป์เหรียญสองเหรียญมา โอ้มาดูแล้วท่านี่สวยแต่ท่าดี ทีไม่เหลว น้ำหนักไม่ได้ท่ามันสวยทีนี้ อันนี้เอามือล็อกนี่นะอันนี้การ ท่าสวยบางที จังหวะไม่ค่อยดีก็มี ยกขาขึ้นมานะ เข้าไปเข้า โอเค ยาวส่วนท่งเตจงเฉียนจุดโดยตรงคือจุดที่ข้อพับ ใครมีปัญหาเอวเนี่ยเรากดไปที่โดยตรง10 วินาที ล่าสุดนี่ไม่เจอใครรู้นะบอกว่า หมอนะว่าต้องกด49 วินาที มันก็แล้วแต่นะเราจะ แค่ข้อกันหลัง อีกข้าง เมื่อกี้ลืมเช็ค ตรง เราท่องมาตรง
กดตรงเขาใต้ศอกอะ ใต้ข้อ
ข้อพับเอวข้อพับตรงกลางเนี่ยมันเข้าไปตรงกลางระหว่างที่กล้ามเนื้อมันมัดกับตรงรูนี่นะ ปกติถ้าเราใช้นวดไทยทำให้ระบบข้อพับเนี่ยก็อันตราย แต่นี่2-3 ปีนี้ ใครมีปัญหาเอวเนี่ยเรากดตรงนี้เลยฝังเข็มก็ฝังแทงนี่เลยหรือว่าเรากดเสร็จแล้วถ้าเรามีเข็มมีอะไรเป็นเส้นเลือดขอดเราเจาะปุ๊บเนี่ยโหเอวนี่โล่งเลยมันจะไวมากเลย แต่บางทีเราไม่มีอะไรหมอเราเจาะไม่ได้ เจาะแล้วก็ความเจ็บร้อนก็มาก็วิ่ง เมื่อกี้ข้างนี้ยาวใช่ไหมผมมาเช็คดูทีนึง โอเคเดี๋ยว เข้าไป เข้า แค่ทำนิดเดียวนะถ้านอนคว่ำก็ได้ถ้านอนหงายก็ได้ถ้านั่ง เท้าที่สั้นยาวเพราะว่าเป็นเบสิกแต่ถ้าเท้าสั้นยาวไม่เท่ากันแต่ว่าร่างกายเราอาจจะสะโพกสูงต่ำไหล่สูงต่ำกระดูกคดพอเราจับปุ๊บร่างกายก็จะตรงเวลาถ่ายรูปมันจะไม่ เอียงมันเอียงบางคนเมื่อก่อนนี่เวลาจะมาถ่ายรูป ถ่ายรูป รูปตอนนั้นเป็นนี่ตลอดเลยนะ อ๋อที่ไหนได้พอมารู้ตลอดกระดูกสันหลังเราคดปุ๊บเลยเท้าสั้นยาว
ใช่อย่างนั้นเลย
นะ
ยืนอย่างนี้เลย
ถ้ายืนงั้นนะจะเป็นอย่างนี้มันบอกว่ายืนตรงมันก็ยืนตรงแล้วมันตรงแล้วนะ
เขาบอกตรงสุดแล้วในอย่างเงี้ย
ตรงนั้นแน่
ตอนนี้ไม่เป็น
พอเราจัดปุ๊บ หัวไหล่ตรงกันนี่ตรงกันแล้วขาเท่ากันปุ๊บมันก็จะไม่นี่นะ มาเช็คดูทีนึงดีแล้วคลายดูด้านนี้ทีอ๋อนิ่มกว่าเดิมนะเบาแล้ว แล้วเบาแล้วเราก็ตบหลังเราก็ใช้ เคาน์เตอร์อยู่ตรงนั้นสแกนอยู่ตรงนั้นไปจับ
ยอมแล้วเลขา
โอเคไม่เป็นไรละอ่ะจับคู่กันเลย
อาจารย์คะแล้วคนที่เป็นมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่กำเนิด
อ๋อนี่แหละบางทีถามดีมากเลยถ้าเป็นมาแต่กำเนิดมาแต่เกิดบางทีตอนต้องคลอดหรือว่าอยู่ในท้องแม่นี่ก็จะยากหน่อยอะไรที่มันเป็น DNA แล้วเป็นมาแต่เกิดนะ
คนนี้ค่ะเขาคลอด7 เดือนแล้วตอนคลอด
7 เดือนคลอดอ่ะ
เขาเอาก้นออก
เอาก้นเอาขาออกใช่ไหม
ก็คือ ใช่
ดึงขาเอ๊ะเหมือนอาตมาเหมือนกันนี่
ตอนนี้เป็นไงไหนเล่าฟัง
นะ
ใช่
ทางขาเอาขาออกมาก่อนใช่ไหม
ไอ้
ตอนนี้ยัง
ที่ เป็นไง
มี
อ๋อถ้าแบบเอาก้นออกไม่ใช่
ปัญหาหนึ่ง
กรรมการเหลือ
ขา
ปัญหา
อยู่กี่คน
เอาเก็บตัวเงี้ยแล้วเขาดึงออกไงผ่าหรือว่า
กรรมการตอนนี้มี 9
9 คนแล้วผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่
ดึงออกมาเลยอ่ะอ๋อ
ผู้ใหญ่
แต่เขาจะมีปัญหาเนี่ยค่ะด้านขวาเขา
อยู่ แต่พระรักษา
สายตาเขาขวา
ไม่อยู่ละ